เชือก
เอาเต็มที่ เอาที่เธอสบายใจ เต็มที่เลยทุกคนเลย เพราะว่าในเขตชนบทเขาจะอยู่ ต่างยังกับฝรั่งเลยเนาะ อาบน้ำเนี่ย กันเนาะ
กันเจกับอยู่
เนี่ยก็ยางในมันนะเงยเนาะ
เจ้าก็ละคอนได้ที่
แนวก็ยางในไพ่หลอด มานคักแหละ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องบ่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทาบุญเลิงพำกล่องเนาะ ซึ่งตอนนี้บ่าวบุญเลิงกายสิพาพี่น้องมาอัปเดตวิถีชีวิตการเป็นอยู่เนาะหรือการดำรงชีวิตของสาวๆในชนบทเขตนี่แหละพี่น้องเนาะสาวบ้านป่าพี่น้องเนาะสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตการอาบน้ำยังใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องไปติดตามรับชมกันพี่น้อง นี่พี่น้องเนาะก็จะอาบแถว น้ำห้วยเนาะห้วยห้องของมึงเลยพี่น้อง
โอ้เลย โอ้โหนั่นไปเนาะ เขาจะมาอาบน้ำมี
โอ้พี่น้องน้ำก็โคตรใสอยู่พี่น้อง
มือเนาะมือเลยทุกคนว่าเขาจะมี
น้ำโคตรใสอยู่เนาะ
สบายดีหนูเมื่อ สบายดี
นี่พี่น้องเนาะ
ตรงนี้เนาะ
เครื่องอาบของชาวในชนบทพี่น้องมีเป็นผู้ลักกา ครับเนาะ แวนแยงนี่พี่น้อง
มาเนี่ย
ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ
รถ
สาวแสบเนาะ นี่แหละพี่น้องเนาะวิถีชีวิตเนาะ วิธีอาบน้ำของในชนบทก็จะเอา หินทูเนาะทูมือนี่พี่น้อง
แบบใส่ขาวๆเนาะ
นี่พี่น้องก็สิใส่ กระรดเนาะหรือว่าแปรงทูแกนทูขาเนี่ยพี่น้อง
เอาโลดเอาโลดไม่ต้องเกรงใจกัน เอาเต็มที่ เอาที่เธอสบายใจ เต็มที่เลยทุกคนเลย เพราะว่าในเขตชนบทเขาจะอยู่ ต่างยังกับฝรั่งเลยเนาะ อาบน้ำเนี่ย ตามธรรมชาติตาม ล้างหน้า จะใส่เขิน ມີແຕ່ຜູ້ສາວທັງນັ້ນທຸກຄົນເລີຍເນາະ. ເອົາ ເອົາ ລະວັງເດີ ມັນມື່ນແຮງເດ້ທຸກຄົນເລີຍເນາະ ມື່ນຂະໜາດ ຕ້ອງຄ່ອຍໆຍ່າງເນາະທຸກຄົນ ຖ້າຍ່າງບໍ່ດີນີ້ຮຽບຮ້ອຍ ຫົວແຕກແທ້ໆເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ຖູແຂນຂາແລ້ວ ລ້າງໜ້າລ້າງຕາ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງກະເອົາອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງ ຊາຍເນາະ ຊາຍແລ້ວກະຖູໆ ເປັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າເລີຍຈະເກງໃຈເລີຍ.
ມີແຕ່ຜູ້ສາວທັງນັ້ນທຸກຄົນເນາະ. ເອົາ ເອົາ ລະວັງເດີ ມັນມື່ນແຮງເດ້ທຸກຄົນເລີຍເນາະ. ມື່ນຂະໜາດ ຕ້ອງຄ່ອຍໆຍ່າງເນາະທຸກຄົນ ຖ້າຍ່າງບໍ່ດີນີ້ຮຽບຮ້ອຍ ຫົວແຕກແທ້ໆເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ຖູແຂນຂາແລ້ວ ລ້າງໜ້າລ້າງຕາ.
ก็กดฟองคุยเพียน เฮโลเลย เฮโล
อ้าวเลยเลยเลย
เออสละนี่ได้เลย
เลยอ๋อได้แจกครับ อ้าวมาลองไง ไม่ก็ตอนก่อนแหละ ลองแบบนี้
นี่พี่น้องก็ประมาณนี้แหละนะพี่น้องเนาะเพราะว่าชาวอยู่ ในชนบทชาวบ้านป่าพี่น้องอาบน้ำพี่น้อง
เอ้ยมาละ เออ
นั่นแหละนะครับ
ไป เฮ้ย
คักแล้ว
มาแม่มาลงน้ำ
ตึกแม่ปลาฮะ ใช้เบ็ดฮะ นี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละ
ในตะปาตุงใหญ่ ในตลาการ ปืน เขาเลยกัน Harga hả?
นี่เออชุดมาให้ละไว้น้ำไม่ผิดเด้อไปถ่ายรูปเด้อที่บอกการนี่ไว้มันนี่ก็ได้
มันแหละประมาณ
นี่นะพี่น้องก็ได้มาเดินทาง ทางนั้นก็จะลอยมาพีพี่น้องเนาะ
โอ้ยาวเด็ดจี ไปยาวไป
มีเนาะ มีบหลายก็คือตามที่เขามีทุกคน ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วเนาะ ต้องสุด
ลุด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 
ยังหลุด ยังหลุด เฮ็ดดีๆเด้อหลุดแท้เด้อ
ลุดก็ลุดเออ
หลุดแท้ทำจริงไหน
ไปละก่อน
ตำยังไม่ได้ฮะ ตำยังจะปลาหมอให้ใกล้ได้เลย
ตำยังไม่ได้ยังนะ เมียงเลยเออเออเออ
เฮ้ยยากยากไหนมานทั้งเลยเนาะ
กันเดียกับหนึ่ง
ยากยากไหนมานทั้งเลยเนาะ
เจ้ากระลักความได้ที่
ยากยากไหนให้หลอด มานคักแหละ
มันปืน เนี่ย เลยตะ จะน้อยมาจะน้อย หมดเจ็บละ สาวแม่งวัดแก จะลุด
มันจะเงียบดอก
จะลุดงัดตันตอง จะมุดมัน
cái lẹ đó
แต่มันจะมือหนัก
gọi là bùn mượt.
มือไปจุย
Ừ.
เหยียดเอาไว้นี่ เจ๊ดู
Tiệt đâu hai ta tiệt.
กันเตียนี่กันเตียนี่คงจะตั้งก่อนเตียนี่โยกจ้าเลย
Đừng còn khóc lưng bụa khạt chính có
เจือ
tiệt tiệt tiệt.
ฟ้าพี่น้องคักๆเนาะถ้าจะลองนี่เลยมันลอย เกือบ โอ้พี่น้องเนาะเกือบกินนี่พี่น้องล่มอีก ลื่นเลยเนาะ เอาพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิพาพี่น้องกลับบ้านอีกพี่น้องเนาะ พี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องสาวท่านผู้ชมได้ที่เข้ามาแล้วเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเลยพี่น้องเนาะแล้วก็บ่ผิดพลาดคลิปใหม่ๆพี่น้องเนาะเอาขอปิดคลิปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย